สายวิ่งรถแฟดเคอรี่นะคะหรือว่าใครอยากจะได้รถส่งพัสดุต่างๆ อย่าพลาดอย่าช้าคุณลูกค้าจ๋านะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะชาว YouTube ทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับบอยคาร์ฟอร์ยูอีกแล้วจากคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะบอยเอา Isuzu D-Max เครื่อง 3.0 ตู้ทึบมาให้กับคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะบอกก่อนคันนี้เรทเริ่มต้นฟรีดาวน์อยากได้ รอติดตามว่าต้องทำอะไรบ้างอะมากันก่อนคุณลูกค้าจ๋านะ ข้างหน้ากระจังหน้าตรงนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะแต่ว่ารอบๆนี้อาจจะเป็นสีเทาคือสวยมากนะในส่วนของตาไฟนั้นคุณลูกค้าจ๋าตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจน และมาดูในส่วนของล้อกันคุณลูกค้าจ๋านะ ในส่วนของล้อนั้นโอ้โหนะคะยังสมบูรณ์ใช้งานได้ตามปกตินะยางเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้ทั้ง4เส้นนะคุณลูกค้านะ เพราะว่าอะไรคันนี้นะเป็นรถเข้ามาใหม่คุณลูกค้าจ๋าย้ำนะ ว่าคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะ ไม่ต้องกังวลเรื่องยางเดี๋ยวเราดูแลให้นะฮะในส่วนของที่จับคุณลูกค้าจ๋านี่สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะตามเข้ามาดูตู้ทึบฮะตู้ทึบนะคะเป็นตู้แบบใหม่นะ เดี๋ยวเราทำการดูแลให้กับคุณลูกค้านะ บอกกันก่อนเลยนะและในส่วนของล้อด้านหลังนั้นคุณลูกค้านะ เช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเราดูแลเรื่องล้อและเรื่องยางให้ยางน่าจะเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกคุณลูกค้าจ๋าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเป็นยางใหม่เลยนะจ๊ะอ่ะในส่วนด้านหลังมาตามกันเข้ามา ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นสถาปัตยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่สายรถซิ่งวิ่งเงินล้านที่เขาต้องมีคุณลูกค้าจ๋าแต่ก็คือเท่นะ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าใครอยากจะเอาพลาสติกออกเดี๋ยวเราเอาออกให้ทำความสะอาดให้ได้ตู้ใหม่ๆไปเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋านะ ตามกันเข้ามานะ คุณลูกค้านะ ตามกันเข้ามา มาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างอ่ะอย่าตกใจนะคะ เพราะรถคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่คุณลูกค้าจ๋าพวงมาลัยที่ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะแล้วระหว่างนี้คุณลูกค้าจ๋าดูในส่วนภายในกันไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง หาที่เปิดก่อนนะคะเจอแล้วอ่ะนี่ ในส่วนของห้องเครื่องคุณลูกค้าบอกก่อนนะ เครื่องยังใหม่นะ เพราะว่าอะไรจุดแต้มจากโรงงานยังมีอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจยังมีอยู่ครบคุณลูกค้าจ๋าแผ่นกันความร้อนยังใช้งานได้ตามปกติ ตรงนี้นะยังมีให้กับคุณลูกค้าเลย เดี๋ยวเราจะเป็นถ่ายของเหลวในเครื่องให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะของเหลวต่างๆ ไม่ต้องกังวลคุณลูกค้าจ๋านะคะอ่ะเอางี้ดีกว่านะคะ หลายคนเนี่ยคงจะอยากได้คันนี้แหละง่ายๆคุณลูกค้าจ๋าคันนี้เปิดจองเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีเซ็นสัญญาฟรีส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน อยากได้โทรเข้ามาหาบอยได้เลย 0832461425 นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเมื่อคิดถึงรถบ้านรถมือสองที่ดีและมีคุณภาพต้องคิดถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์และน้องบอยคาร์ฟอร์ยูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า